สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Food for Health นะครับ เมนูเพื่อสุขภาพของคุณผู้ชมนะครับ ทาง Health Plus Channel ของเรานะครับ ผมกับอาจารย์เฉลิมชาตินะครับ หรือว่าอาจารย์นกเองก็จะมานำเรื่องราวของเมนูเพื่อสุขภาพ
ครับผม เมนูเด็ดๆเพื่อสุขภาพ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของมังสวิรัติ
เน้นเลย
ทำไมต้องมังสวิรัติอาจารย์
เพราะมันมีกระแสไงครับคุณ มันเป็นกระแสเพื่อสุขภาพ ทีนี้มังสวิรัติเนี่ยมันแปลว่าไม่มีเนื้อสัตว์
อืม ไม่มีเนื้อสัตว์
มังสะแปลว่าเนื้อหนังมังสาคุณผู้ชม วิรัติแปลว่าละเว้น สองคำรวมกันคือละเว้นเนื้อสัตว์
คือทานอะไรได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
แต่ไม่มีเนื้อสัตว์
แต่ไม่มีเนื้อสัตว์
แล้วที่มาจากเนื้อสัตว์เช่นไข่นมพวกนี้
บางกลุ่มก็ทานนะ
อ่า
บางกลุ่มก็ไม่ทาน คุณผู้ชมครับ มังสวิรัติในเมืองไทย มีทั้งกลุ่มที่ทานไข่
อืม
และดื่มนม
อืม
บางกลุ่มก็ไม่ดื่มนม ไม่ทานไข่
แต่ อ่า
แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวกแต่จุดประสงค์
อันนี้ถือว่าแล้วแต่เคร่ง
จุดประสงค์หลักคือไม่กินเนื้อสัตว์
แต่รับรองว่ามังสวิรัติเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
แน่นอนครับ
คุณค่าทางโภชนาการเพียงพอกับความต้องการของร่างกายมนุษย์
ได้ครบเลย
อืม
คุณผู้ชมครับ หลายคนเกรงแล้วก็กังวลใจว่าการกินมังสวิรัติเนี่ยมันจะได้สารอาหารครบไหม
เออพอกับพลังงานไหมพอกับการที่จะเอาต้องไปใช้สมอง
ใช่ บางคนมันเหมือนกับมันเป็นอุปทานของคุณต้น
อืม
อุปทานว่าถ้ากินมังสวิรัติหรืออาหารไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยไม่มีแรง
เออบางคนก็กลัวว่าพอทานทานมังสาแล้วมันจะมีแต่แป้ง
ใช่ไหม อันนี้เป็นการสะกดจิตตัวเองนะ
หลอกตัวเองเหรอ
อุปทานมากกว่า
อ๋อ
อุปทานว่าแล้วพอกินเข้าไปก็ไม่มีแรงจริงๆเพราะตัวเองตั้งเป้าสะกดจิตไว้แล้วแต่แรกเริ่ม
อืม อ๋อบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมังสะกับเจต่างกันไหมฮะ
คุณผู้ชมครับ มังสวิรัติกับเจเนี่ยหมายคุณต้นวันนี้ถามดีมากเลย อาจจะเป็นตัวแทนและหลายคนที่กำลังสงสัยกันอยู่
นั่นน่ะสิ
นะครับ เจเป็นการกินขั้นสูงคุณผู้ชม ส่วนมังสวิรัติเนี่ยจุดประสงค์การไม่กินเนื้อสัตว์ก็จริง แต่เขายังคงกินผักฉุนทั้งหลายตามปกติ แต่เจจะไม่กินผักฉุน
ก็ ก็ถ้าถ้าพูดถึงยอดก็คือเป็นอาหารเจ
ครับผม
แต่ถ้าหย่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นมังสะอ่าคราวนี้เนี่ย
ลงมาก็จะเป็นมังสวิรัติ ก็จะเป็นเอ่อเอ่อ
มังแบบมังเคร่ง
มังเคร่ง มังไม่เคร่ง
กับมังเคีย
เออใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมเอ
ใช่ใช่
อ
มังมัง
มังมังอ่ะอันนี้ก็ว่าไปอ่ะแต่วันนี้เมนูของเราก็คือผัดพริกขิง
อะไรประมาณนี้ อะไรก็ว่าไป นาง
ฉู่ฉี่นางฟ้าชาลีเจโอ้โหชื่อยาวมากเลยนะครับ
นางฟ้าชาลี แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว
จดชื่อไม่ทันไม่เป็นไรจดเบอร์โทรศัพท์ให้ทันดีกว่าศูนย์
ไหนอีกรอบนึงสิ
แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่หนึ่งหก นะฮะ
นี่
ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก นะโอ้โหเบอร์จำง่ายนะ
ไหนคุณต้นบอกชื่อเมนูอีกรอบนึงสิ
ผัดพริกขิงฉู่ฉี่นางฟ้าชาลีเจ
นี่ <laughs> ยาวมาก
อ่ะอาจารย์เรามาคุยกันถึงส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างถ้าจะต้องทำแน่นอนผมว่าต้องมีเห็ดนางฟ้า
ชื่อสูตรมันยาวแต่มันมีนิดเดียวเอง
อ่ะ
นะดูเหมือน
โอ้ถูกไหมอาจารย์
ซื้อเป็นกิโลจะได้ถูกกว่านะ
ตอนนี้ตกเท่าไหร่อะกิโล
ก็สี่ห้าสิบบาท
โอ้กินกันอิ่มเลยนะ
ทั้งบ้านเลยคุณผู้ชม
อ่ามาด้วยกะเพรา
อ่า กะเพราทอดกรอบ
อ่าฮะ
บอกเทคนิคทอดกะเพราดีไหม
ทอดยังไงอาจารย์
คุณผู้ชมครับเทคนิคการทอดกะเพราให้มันเขียวเนี่ยนะบางคนรอให้มันเขียวแล้วตักขึ้นมา
อืม
อย่าลืมนะตอนนั้นมันยังร้อนอยู่
ครับ
ถ้ารอให้เขียวตักขึ้นมาเนี่ยพอมันเย็นแล้วมันจะคล้ำ
อ๋อมันจะดำ
แต่ถ้ามันกำลังร้อนตักขึ้นมาก่อนที่มันเขียวเนี่ยพอมันเย็นมันจะเขียวพอดีแค่นี้เองคุณผู้ชม
แล้วไอ้แป้งแป้งนี่อะไรฮะ
นี่เป็นแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ
ใช่คุณต้นเคยเห็นสูตรนี้ไหม
อาจารย์ต้องใช้ไหมฮะ
ต้องใช้สินะ
<laughs> ถุงมือฮะ
<laughs> เดี๋ยวเลอะ
<laughs>
ถ้าอยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องใช้
อยู่บ้านก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถูมือล้างมือให้สะอาดก็ทำได้ละนะฮะ
นะ อ่ะ วันนี้ทำโชว์นะครับ
อ่า อย่างที่บอกเมนูนี้จริงๆเรารับประทานเป็นกับข้าวได้เลย
ได้นะ
ได้
ก็ทำเข้มสักหน่อยนึง
อ่า
นะออกเผ็ดออกหวานออกเปรี้ยวสักหน่อยนึง
จะทานเล่นอะไรยังไงก็ได้ไม่ไม่ว่ากันนะครับเมนูของเราวันนี้แล้วรับรองเลยว่าถ้าสนนราคาเนี่ยดูจากนี่นะผมว่าลงทุนไม่เกินจานหนึ่งห้าสิบบาทก็เอาอยู่นะ
นะ ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงนะ
นะครับ
ไม่ถึงห้าสิบบาทนะ
แต่แต่เราขายจานละสองร้อย
บ้าอย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอกว่าเราเพิ่มมูลค่าขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้สูตรแบบนี้เนี่ยวันนี้รายการเราบอกรายละเอียดครบไม่ได้นะครับแต่ว่าจดเบอร์เอาไว้ได้นะครับศูนย์
<laughs> ครับ ครับ
แปด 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 ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก นะฮะอ่ะ
อ่ะจดกันไว้เลยครับคุณผู้ชมครับจดกันไว้เลย
เสร็จแล้วตอนนี้อาจารย์เริ่มจากเด็ด อันนี้เราต้องล้างน้ำก่อนเวลาซื้อมา
จริงๆเห็ดพวกนี้ไม่จำเป็นต้องล้างนะ
เอ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสะอาด
คุณ คุณผู้ชมครับเห็ดผมเคยไปดูในฟาร์มเห็ด
ครับ
มันเป็นเห็ดนางฟ้าที่อยู่ในฟาร์มสูงๆคุณต้น
อืม
เด็ดปุ๊บเขาแพ็คเลย เด็ดปุ๊บแพ็คเลย
อ๋อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสลบมันจะนั่นใช่ไหม
คือเห็ดถ้าเราล้างเนี่ยมันอุ้มน้ำ ต้องมีข้อแม้คุณผู้ชมครับอ่ะมีเทคนิคมาฝากอีก ถ้าคุณผู้ชมล้างเห็ดนางฟ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่บีบให้แห้ง
ต้องเค้นน้ำออก
ต้องเค้นน้ำออกนะครับมันจะได้ไม่แฉะแล้วเวลาทอดแล้วไม่กระเด็น
อ่าโอเคเอาเริ่มจากเด็ดเห็ดแล้วก็ชุบลงไปในแป้งทอดกรอบ
นะ เอาเอาก้านมันหรือขามันออกไป
เอ่
นะครับใส่ลงไป
อ ตกลงมันจะเรียกก้านหรือเรียกขาเด่น
เออนั่นสินะ <laughs> คุณผู้ชมเลี้ยวแต่สะดวกแล้วกันนะ
แล้วเอาลงไปได้ไหมฮะเอาลงไปก็ได้
ได้ครับ
อ่าแต่สูตรนี้ของเราจะเอาแต่ดอกมันนะ
อ่ะมีเคล็ดลับอีกคุณผู้ชมครับการที่เราเด็ดก้านหรือว่าขาออกไปเนี่ยนะ
เออ
เราสามารถแยกไปได้อีกเมนูหนึ่งคุณต้น
อ่าใช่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 
อันนี้สามารถเอาไปทำเป็นเห็ดแดดเดียว
ทำกับแกล้มได้ผม
โอ้โห
ผมชอบผมชอบ
แก้มเบียร์ได้เลยนะ
เอ
อ่ะนะ
นี่เดี๋ยวเราจะสอนคนทำอาหารสุขภาพอาจารย์เชียร์กินเบียร์เรื่อยเลยนะเอออ่ะ
<laughs> คือลูกศิษย์นี่นะสามีเป็นตำรวจคุณต้น
ครับ
ที่พูดตรงนี้ให้ฟังเนี่ยคือมันก็ขำเหมือนกันคุณผู้ชมครับเวลาลูกศิษย์เขามาเรียนเนี่ย
อ๋อ
เขาก็มาเรียนอาหารเจเราก็ไม่ได้ถามเขา
ว่าจะเอาไปทำอะไร
แต่ปรากฏว่าเรียนไปทำกับแกล้มให้สามีทานกับเบียร์
เอาก็ดี
เห็นไหม
ถูกต้องน่ารักมากเลยเพราะว่าแทนที่จะไปรับประทานเนื้อสัตว์กับพวกเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ย
ตรงนี้บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าอาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจหรือว่าสูตรที่เรากำลังสอนอยู่เนี่ยมันครอบคลุม
อืมอืม มันกินได้ทุกสถานการณ์อะ
ถูกครับถูก
ได้ทุกกาละเลยนะอ่ะ แป้งทอดกรอบใส่เห็ดนางฟ้าป่า
ตัวแป้งทอดกรอบก็มีเทคนิคนะคุณต้น
อืม คือจริงๆอย่างที่บอกนะว่าเมนูของเราวันนี้เนี่ยแค่คำนึงถึงสุขภาพนะ ตั้งน้ำมันเอาไว้แบบเหมือนทอดแหละ
ครับ
นะฮะอ่า
ของทอดทุกอย่างเนี่ยน้ำมันต้องท่วมนะ
ไฟแรงไปเลย
แต่ปรากฏว่ามันเร่งไม่ได้
อืม ไฟมันมอดแล้วฮะตอนนี้ ใกล้จะหกสิบแล้วมันจะมอดแล้วไหมอาจารย์
<laughs>
ไม่มอดแล้วนะยังสบายๆนะอาจารย์นะ
ใกล้หกสิบวะ
ผมเนี่ยติใกล้หกสิบเนี่ย
<laughs>
จานยังอยู่แบบดูแข็งแรงมากคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะอาจารย์นี่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะเอ
ครับ
อยังดูวัยรุ่นมากเลย
หลายคนถามว่า
อาจารย์เคยมีพุงไหม
ไม่เคยครับ
ใช่ไหมเพราะทานเจมากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นคำถามที่หยาบคายมากคุณผู้ชมมีพุงไหมเนี่ย
อ้าวก็เห็นกันอยู่ก็ถามนี่
<laughs>
จะไปถามคนมีได้ไงก็ต้องถามคนไม่มีสิ
คือ คืออย่างนี้คุณต้นเอ่อหลายคนถามประเด็นว่าถ้ากินเจแล้วออกกำลังกายเนี่ยไหวเหรอ
เราจะมีแรงเหรอ
ใช่ไหมครับเราก็เช็คข้อมูลจากนักกีฬาโอลิมปิก
อืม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 
นะครับอย่างมาติน่าเนฟฟาติโลวาก็เป็นมังสวิรัติ
อ๋อนักเทนนิสนะนะ
โรเบโตแบคจิโอศูนย์หน้าอิตาลีก็เป็นมังสวิรัติ
โอ้เหรอ
คารูยิสก็เป็นมังสวิรัติ
ใช่ใช่ใช่ผมเคยเห็นนักกีฬาที่ไปแข่งเก็บเวลาเก็บตัวเนี่ยนะเช้าก็ตื่นมานะนักกีฬาไทยนี่โอ้โหซัดกันเต็มเต็มแบบ full scale เลยนะ
แล้วต่อจากนั้น
ของต่างชาติเข้ามาเนี่ย ไส้กรอกเส้นหนึ่ง
เขาจะรีดไขมันออก
แตงโมชิ้นหนึ่งแค่นั้นเองอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหน่าสงสารมากเลย
การเป็นนักกีฬาไอ้เรื่องไขมันเนี่ยทำให้เรา movement ช้านะ
มันทำให้อึดอัดเออ
เขาจะต้องรีดนะครับงั้นโค้ชในปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้นักกีฬาเป็นนักมังสวิรัติ
อ้าวเอาละตอนนี้อาจารย์ชุบเสร็จแล้วเราทอดก่อน
เรา test ดูก่อนนะครับคุณผู้ชมร้อนพอหรือยัง
ยาง
เหมือนเดิมครับเราใส่ลงไปก็นิ่งเงียบสนิทเลยนะครับ เขาน่าต้องเป็นเตาเร่งแล้วนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวบอกเทคนิคตัวแป้งกรอบหน่อยเร็ว เออสำหรับแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านหรือว่าแฟนผู้ชมรายการเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับของทอดนะครับจารย์เฉลิมชาติจะบอกนิดนึงว่าถ้าอยากจะให้กรอบนานๆมันมีกรอบหลายระดับคุณต้น
ครับ
กรอบระดับที่หนึ่ง เป็นกรอบทั่วไป
อืม
นะครับทอดปุ๊บทานปั๊บ
อืม
แต่ถ้ากรอบระดับที่สองทอดปุ๊บยังไม่ได้ทาน
อืม
อีกสองชั่วโมงทาน
อืม
อีกสามชั่วโมงทาน
อืม
อย่างนี้คุณผู้ชมจะต้องใส่น้ำเย็นจัดลงไปในตัวแป้งทอดกรอบ
อืมเวลาที่ผสมแป้งเนี่ยให้ใช้น้ำเย็นจัด
น้ำเย็นจัดนะครับจากตู้เย็นนี่แหละ
อ่า
กรอบระดับที่สาม
คือ ข้ามวันข้ามคืน
ทอด ทอดวันนี้กินชาติหน้า
อ่าฮะ
นะแล้วจะทำไงให้มันกรอบนานขนาดนั้น
เออ
คุณผู้ชมครับง่ายนิดเดียวเราใช้น้ำปูนใส
อ๋อผสมน้ำปูนใส
ผสมลงไปรับรองเรากินตอนนี้มัน
กรอบกันชั่วนาปาปีเลย
กรอบนานเลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆอ่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วคุณผู้ชมครับหลังจากคลุกแป้งแล้วเนี่ยเราเอาเห็ดใส่ลงไปทอดกรอบนะใส่ลงไปเลย
อืม
ในเบื้องต้นที่ใส่ลงไปไม่ต้องคนนะครับคุณผู้ชม
รอให้มันได้ที่แล้วมันจะลอยขึ้นมาเอง
รอให้มัน ลอยขึ้นมาเองนะ
ซึ่งจริงๆเห็ดเนี่ยกินสดก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้นะคุณต้น
ไม่ได้ใช่ไหม
เห็ดนี่เป็นอาณาจักรฟังใจอยู่ใน
พวกเชื้อรา
วง วงของรา
เออ
งั้นถ้าเรากินสดเนี่ย
อันตรายนะเป็นพิษนะเป็นพิษเป็นพิษ
อันตรายนะครับ เรื่องของเห็ดเนี่ยมันมีข้อมูลเยอะมากคุณผู้ชมครับถ้าเข้าป่าเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเราเจอเห็ดแล้วอยากกินเนี่ยหลักการง่ายๆคุณต้นเห็ดสีสวยๆมีพิษ
อืม
เห็ดที่กินได้มีสองสีขาวกับดำ
ขาวกับดำ
เท่านั้นเอง
อ๋อถ้าเกิดหลงป่านะ
หลงป่านะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าเข้าป่า
อย่าเข้าป่า จะได้ไม่ต้องหลงป่าเอาก็อดอดกินเห็ดสิ
นะ ก็ก็ให้คนอื่นเด็ดให้แทนสิ
แหมดูรายการนี้ได้เทคนิคเยอะนะ
ได้เทคนิคการอยู่ในป่าแล้วฮะ
ใช่
แต่ผมไม่ไปนะอาจารย์
เขามีอาหารเมนูสูตรหัวป่า
สูตรหัวป่า
ใช่
เออทำไมต้องเป็นพ่อครัวหัวป่าอาจารย์
เพราะมันหาเครื่องไม่ครบไงคุณต้น เช่น สูตรที่ต้องใช้กะทิสูตรที่ต้องใช้
เออ ก็จะใช้วิธีดัดแปลงเอา
ใช่
อ๋อก็เลยเรียกพ่อครัวหัวป่า
อย่างเช่น ขนมจีนน้ำยาน้ำยามีสองอย่างน้ำยากะทิกับน้ำยาป่า
น้ำยาป่าเออ
ก็คือไม่ใส่กะทิ
เออไม่ค่อยถนัดเพราะว่าผมไม่ค่อยมีน้ำยา
เห็นไหม
เออมีแต่เส้นขนมจีน
<laughs> คุณผู้ชมครับคุณต้นไม่มีน้ำยานะครับ
อาจารย์เดี๋ยวอันนี้สุกยังฮะดู
ยังยังยังใจเย็นๆ
แล้วจะดูยังไงว่าสุกไม่สุกเพราะว่าเห็ดมันขาวอย่างนี้
เอาละเดี๋ยวมันจะลอยมาเป็นแพ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิด
ต้องกลับนะ
อย่าเพิ่งกลับนะครับ
เหรอฮะ
รอให้สุกทีละด้านแล้วพลิกทีเดียว
อ๋อเพราะฉะนั้นเรายังอยู่กับคุณผู้ชมนะยังไม่กลับนะ
ยังอยู่ยังไม่กลับนะเย้ย
ยังไม่ได้กลับไปไหนนะเออ
นะ คุณผู้ชมครับไม่ต้องตกใจว่าของที่เราทอดไปเนี่ยนะ มันจะแตกหรือมันจะติดกันเป็นก้อน
อืม
ช่างมัน
ช่างมัน
หลายคนที่ที่ทอดแล้วพอเห็นติดกันตกใจ
อืม
แล้วก็เอาตะหลิวเนี่ย
แยกแยกแยกเขี่ย
มันเละเข้าไปใหญ่เลย
อ๋อ
นะไม่ต้องตกใจ
อ้าวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงด้วยนะครับว่าเมนูนี้ผัดพริกขิงฉู่ฉี่ทำไมต้องมีทอด
นั่นน่ะสิเออนั่นสิ
เออ มันต้องไม่ธรรมดาครับเมนูของอาจารย์นกของเราเนี่ยถ้าธรรมดาจะมาออกทีวีทำไม
นั่นน่ะสิ ถูกนะ
นะไปหากินก้นครัวนู่น
ก้นครัวก็ไม่มี
ก็ไม่มีก็นี่มันไม่มีไงถึงต้องมาสอนทำ
ถึงต้อง ถูกต้อง
เออแล้วถ้าอยากทำเป็นอยากรู้รายละเอียดเทคนิคเคล็ดลับที่มาที่ไปต่างๆนะ
โทรมา
ศูนย์แปดแปดแปด
อืม
ศูนย์เก้าเก้า สี่หนึ่งหกไม่ได้โฆษณานะ
นั่นน่ะสิ
ไปเหอะไปเรียนเถอะผมยังอยากไปเรียนเลย
ขึ้นซับไตเติลตัวเบ้อเร่อเลยแต่ไม่ได้โฆษณานะครับ
เออเออเออ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้หรือยังไม่ใช้ได้อาจารย์
อ่ะทีนี้คุณต้นกลับได้แล้ว
ปกติทอดของทอดจะสีเหลืองทอง
สีเหลืองทองถูกต้อง
อ่า
มันจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
สูตรนี้นะครับคุณผู้ชมจะถูกปากคนไทย มันจะกรอบนอกนุ่มในเผ็ดนิดหวานหน่อยแล้วมีกลิ่นหอมสมุนไพรแทรกเข้าไป
อืม
นะ เราจะไม่จบแค่ทอดนะครับหลังจากที่เราทอดกรอบแล้วเนี่ยนะครับเราจะพักไว้สะเด็ดน้ำมันแล้วจะทำคาราเมลเคลือบอ่า เดี๋ยวมาดูเทคนิคการทำคาราเมลกัน ตอนนี้ทอดให้กรอบก่อน